มีสตินะครับ 110 ครับ
One way
One แมน ANOVA ANOVA
อะไรนะครับ
One
บางคนรอตอบว่าอย่างเดียวนะ นิสัยนี้นะครับ <laughs> ตัวแปรตามเนี่ยมันจะบอกว่าอะไรครับ and หรืออะไร man ตัวแปรต้นบอกอะไรครับ จำนวน way ตัวแปรร่วมบอกว่า
โคหรือโน
no หรือ co ถ้าไม่มีก็ no ไงใช่ไหม no แปลว่าไม่มี ถ้ามีก็ co ใช่ไหมครับอันนี้ก็กลายเป็นอะไรเนี่ย one way and
โนวา
nova ใช่ไหมครับone way นะครับ one way and nova ต่อไปครับ เตรียมพร้อมนะครับ ใครยังไม่ตอบให้ตอบสังเกตตัวเองด้วยนะครับว่าเราตอบได้ไหมนะครับ3 3 2ครับ
Three ANOVA
อะไรนะ three way ANOVA เยี่ยมมากนะครับ170ครับ
Seven way ANOVA
seven way
ANOVA
ANOVA 491ครับ
Nine way ANOVA
nine way man COVA 012ครับ
One.
ไม่มีวิจัยหรอกแบบนี้เข้าใจไหมครับว่าไปนะครับมันต้องมีตัวแปรตามนะครับ
วันแล้วก็วัน
เพราะฉะนั้นมันง่ายมากง่ายมากเนาะเวลาที่เราเห็นแค่เราเห็นชื่อเรื่องเนี่ยเราจะต้องสามารถบอกได้ว่าตัวแปรตามคืออะไรมีกี่ตัวนะครับมีตัวแปรต้นไหมมีกี่ตัวมีตัวแปรร่วมไหมนู่นนี่ต่างๆนะครับเนาะนะครับทีนี้ลองวิเคราะห์ชื่อเรื่องวิจัยดูซิผมพาพวกเราวิเคราะห์สัก2เรื่องนะครับแต่ให้วิเคราะห์เองนะครับดูเรื่องนี้ครับ Comparison of achievement of the student who receive different teaching method ตัวแปรตามคืออะไรครับ เขาเปรียบเทียบอะไรครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเปรียบเทียบอะไรอันนั้นคือตัวแปรตามนี่คือ 1dB เมื่อเป็นตัวแปรตามตัวเดียว and หรือ man ครับ and เขียนไว้รอนะครับ and ตัวแปรตาม1ตัวทีนี้ตัวแปรต้นมีกี่ตัวครับ
หนึ่งตัว
การเปรียบเทียบดูนะการเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนที่ได้รับวิธีการสอนที่ต่างกันใช่ไหมครับตัวแปรต้นมีกี่ตัว1ตัวคืออะไรครับวิธีการสอนมันจะมีกี่ระดับก็แล้วแต่กี่วิธีก็แล้วแต่นับเป็น1ตัวมันจึงเป็นอะไรครับ one อะไรครับ one way and นะครับ no ว่าไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบอะไรกันนะครับเขาไม่ได้บอกในนี้ก็เป็น one way and no ว่าการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว ข้อที่2นะครับ ตัวแปรตามคืออะไรมีกี่ตัวครับ Achievement หนึ่งตัว and หรือ man ครับ and ตัวแปรต้นกี่ตัวครับ
สาม
มีอะไรบ้างครับ Teaching method gender learning style ก็เป็นอะไรครับ three way ANOVA นะครับ เอาเรื่องนี้สิครับ ตัวแปรตามมีกี่ตัวครับ
สอง
คืออะไรบ้าง Achievement และก็ attitude 2 D B ต้องเป็น and หรือ man ครับ man ตัวแปรต้นมีกี่ตัวครับ
Different teaching method.
ก็คือ teaching method เป็นกี่ way ครับ one way เขามีวงเล็บว่า eliminate the influence of basic knowledge การขจัดอิทธิพลของความรู้พื้นฐานใช่ว่านี่คือตัวแปรร่วม ก็เป็น man no หรือ man co ครับ co ว่านั่นเองนะครับเพราะดูชื่อเรื่องปั๊บเนี่ยจะต้องมีจินตนาการเกี่ยวกับตัวแปรตามต้นร่วม เดี๋ยวเราจะเบรกนะครับเพราะ